สัตว์จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ก็ในสมัยนั้นท่านพระสารีบุตรอาพาธได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก อยู่ที่บ้านนาลกคามในแคว้นมคธ สามเณรจุนทะเป็นอุปถากของท่าน ครั้งนั้นท่านพระสารีบุตรปรินิพพานด้วยอาพาธนั่นเอง ครั้งนั้นสามเณรจุนทะถือเอาบาตรและจีวรของท่านพระสารีบุตร เข้าไปหาท่านพระอานนท์ยังพระวิหารเชตวัน อภิวาทท่านพระอานนท์แล้วจึงนั่งในที่สมควร ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า ภันเต ท่านพระสารีบุตรปรินิพพานแล้ว นี้บาตรและจีวรของท่าน ท่านพระอานนท์จึงกล่าวว่า อาวุโสจุนทะ นี้เป็นเหตุอันสมควรที่จะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค มาเถิดเราจะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วทูลเนื้อความนั้นแด่พระองค์ สามเณรจุนทะก็รับคำของท่านพระอานนท์ จากนั้นท่านพระอานนท์กับสามเณรจุนทะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งในที่สมควร ครั้นแล้วท่านพระอานนท์ได้ทูลว่า ภันเต สามเณรจุนทะรูปนี้ได้บอกอย่างนี้ว่า ท่านพระสารีบุตรปรินิพพานแล้ว นี้บาตรและจีวรของท่าน ภันเต กายของข้าพระองค์อ่อนเปลี้ยประดุจคนเมา แม้ทิศทั้งหลายก็ไม่ปรากฏแก่ข้าพระองค์ แม้ธรรมก็ไม่แจ่มแจ้งแก่ข้าพระองค์ เพราะได้ฟังว่าท่านพระสารีบุตรปรินิพพานแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามว่า อานนท์ ก็สารีบุตรพาเอาศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ หรือวิมุตติญาณทัศนขันธ์ ติดตัวปรินิพพานไปด้วยหรือ ท่านพระอานนท์จึงทูลว่าไม่ใช่อย่างนั้นภันเต ท่านพระสารีบุตรมิได้พาศีลขันธ์ปรินิพพานไปด้วย ไม่ได้พาสมาธิขันธ์ปรินิพพานไปด้วย ไม่ได้พาปัญญาขันธ์ปรินิพพานไปด้วย ไม่ได้พาวิมุตติขันธ์ปรินิพพานไปด้วย มิได้พาวิมุตติญาณทัศนขันธ์ปรินิพพานไปด้วย ก็แต่ว่าท่านพระสารีบุตรเป็นผู้กล่าวสอนให้เห็นแจ้ง ให้สมาทานให้อาถานให้รื่นเริง เป็นผู้ไม่เหน็ดเหนื่อยในการแสดงธรรม เป็นผู้อนุเคราะห์เพื่อนผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ทั้งหลาย มาตามระลึกถึงโอชะแห่งธรรม ระลึกถึงโภคทรัพย์อันเป็นธรรม และระลึกถึงการอนุเคราะห์ด้วยธรรม ของท่านพระสารีบุตร มาถึงตรงนี้เราก็ จะเห็นว่า อย่างในช่วงสุดท้าย หลังจากที่ท่านพระสารีบุตรปรินิพพานไปแล้ว ท่านพระอานนท์และก็หมู่ภิกษุก็ระลึกถึงสิ่งที่ท่านพระสารีบุตรได้กระทำเอาไว้ ไม่ว่าความจะเป็นผู้ไม่เหน็ดเหนื่อยในการแสดงธรรม ในการที่เป็นผู้กล่าวสอนให้เพื่อนรู้ประพฤติพรหมจรรย์ให้เห็นแจ้งให้สมาทานให้อาถานให้ร่าเริง ในการอนุเคราะห์เพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลาย แล้วก็ระลึกถึง การอนุเคราะห์ด้วยธรรม โภคทรัพย์อันเป็นธรรมของท่านพระสารีบุตรตรงนี้ทำให้เราเห็นเลยว่า ช่วงยังมีชีวิตอยู่ การที่เรามาบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างท่านพระสารีบุตรก็ เกื้อกูลแก่หมู่ภิกษุสงฆ์ หลังจากท่านปรินิพพานไปแล้วหมู่ภิกษุสงฆ์ ก็นำโดยท่านพระอานนท์ก็มีความระลึกนึกถึง แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีความเสียอกเสียใจ นะร่างกายก็อ่อนเปลี้ยประดุจคนเมา ทิศทั้งหลายไม่ปรากฏทำให้แจ่มแจ้ง พอแค่ได้ฟังข่าวว่าท่านพระสารีบุตรปรินิพพาน เราก็คงเคยเห็นเวลาคนที่ เศร้าโศกเสียใจนะเรี่ยวแรงมันก็ถดถอย บางคนถึงเป็นลมลมพับไปเลยก็มี แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ ข้อวัดปฏิบัติอันดีงามที่ท่านพระสารีบุตรประพฤติปฏิบัติเอาไว้ เราก็นึกถึงพวกเราเองไม่จำเป็นต้องเป็นพระภิกษุไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวช ในหมู่มนุษย์เองก็เช่นเดียวกัน ก่อนตาย ถ้าเราบำเพ็ญคุณงามความดีอะไรเอาไว้จนแบบว่า ผู้อื่นได้ประจักษ์และเราก็ทำเป็น กระทั่งจนชนิดที่ว่าเป็น นิสัยของเรา เราก็จะสามารถเชื่อได้เลยว่าหลังจากเราตายไปแล้ว คนที่รู้จักเราที่ยังมีชีวิตอยู่เขาก็จะสรรเสริญในคุณงามความดีของเรา ที่เราทำเอาไว้ และเช่นเดียวกันในทางตรงกันข้าม ถ้าเราประพฤติตัวไม่ดีนะทำตัว ร้ายกาจ ตายไปเขาก็ รู้สึกว่าเออตายไปก็ดีซะละอยู่ไปก็หนักแผ่นดิน คำพูดแบบนี้เราก็คงเคยได้ยิน เพราะอะไรเพราะการกระทำของ คนคนนั้นก็เป็นตัวทำให้ คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป จะระลึกนึกถึง หรือจะรู้สึกว่าโล่งใจที่ ตายไปได้ก็ดี ก็เหมือนเวลา มีคน เสียชีวิตในสมัยก่อน นะบางคนพระศาสดาก็จะบอกว่า ได้เกิดเป็นเทวดาชั้นไหนได้เป็นอริยบุคคลขั้นไหน ซึ่งพระศาสดาก็บอกอยู่ว่าที่พระองค์ตรัสอย่างนี้กล่าวอย่างนี้ ไม่ได้ให้ต้องการให้ใครมา นับถือท่าน แต่ท่านหวังประโยชน์อนุเคราะห์กับผู้ที่มีชีวิตอยู่ เพราะว่าคนที่เสียชีวิตไปและพระเจ้าตรัสว่าได้เป็นอริยบุคคลขั้นใด เขายังมีหมู่ญาติมีหมู่มิตรที่ยังไม่ได้เสียชีวิตเขาก็จะรู้ว่า คนคนนี้ก่อนตายเนี่ยเขาบำเพ็ญคุณงามความดีอะไร จึงได้ไปเป็นอริยบุคคลขั้นนั้นจึงได้ไปเป็นเทวดาชั้นนั้น พวกที่มีชีวิตอยู่ก็เลย อยากจะประพฤติคุณงามความดี เลียนแบบผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วที่พระเจ้าตรัสว่าได้เป็นอริยบุคคล ก็เลยนึกถึงพระสูตรดังกล่าวเหมือนกันเพราะอ่านถึงตรงนี้ ตอนมีชีวิตอยู่ เราบำเพ็ญคุณงามความดีอย่างไร ตายไปเขาก็สรรเสริญเราด้วยคุณงามความดีนั้น นะเมื่อท่านพระอานนท์กล่าวถึงเรื่องที่ระลึกถึง การอนุเคราะห์ของท่านพระสารีบุตรจบ พระศาสดาจึงกล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า อานนท์เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆความพลัดพรากความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วอันปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลยดังนี้ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ จำเอาไว้ สิ่งใดเกิดขึ้นมาแล้ว มีความชำรุดเป็นธรรมดา แล้วจะหวังว่าสิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลย พระศาสดาตรัสแล้วว่า ไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้ พระองค์ก็กล่าวอีกว่าอานนท์ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ อย่าลืม พึ่งตนเอง พึ่งธรรมะ อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง เพราะสุดท้ายแล้วคนอื่น สักวันหนึ่งก็ต้องตายจากเราไป หรือคนอื่นสักวันก็ต้องมีความแปรปรวนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ถ้าเราไป เกาะกับคนอื่น เมื่อคนอื่นแปรปรวนไป เรานั่นแหละจะทุกข์ บางคนก็ใช้คำว่าอกหัก ผิดหวังก็มีนั่นนะ ดังนั้นพวกเราเองก็ต้องเข้าใจในจุดนี้เหมือนกัน ทีนี้พระองค์ก็อธิบายอีกว่า อานนท์ ภิกษุมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะนั้นเป็นอย่างไร อานนท์ภิกษุในกรณีนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย ย่อมพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสีย อานนท์ภิกษุอย่างนี้แล ชื่อว่ามีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ อานนท์ในการบัดนี้ก็ดีในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระพุทธเจ้ายังอยู่ หรือตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว เราเอง ต้องมีตนเป็นที่พึ่ง อาศัยธรรมเป็นที่พึ่ง อย่าเอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่ง เราต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองให้ได้ พึ่งตนเองให้ได้มากที่สุด แล้วก็พึ่งธรรมะของพระผู้มีพระภาค เราก็จะได้ไม่พบกับคำว่า เสียใจหรือผิดหวังเพราะความแปรปรวนเปลี่ยนไปเป็นประการอื่นของบุคคล อันนี้ก็คือพระสูตรสัตว์จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น